สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหวนนะคะ
ซันนี่ค่ะ
วันนี้นะคะไม้ที่อยู่ในมือเรา2คนเลยนะคะ ก็เป็นสายบุกแน่นอนนะคะ AXFORCE 90 New นะคะสำหรับใครที่ถามหาเรื่องของไม้บุกตัวท็อปเนี่ยแล้วก็กำลังรอรีวิวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเงินในกระเป๋าเริ่มสั่นคลอนนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบ 2 ตัวนะคะ เป็น 90 นิ้วที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย คือบอกว่าคนตื่นเต้นมาก เราก็จะมาเทียบกับตัว 90 ตัวเดิมนะคะ ซึ่งมันจะมี 2 เวอร์ชันเนาะ เวอร์ชันที่เป็น Dragon กับ
ไทเกอร์
Tiger นะคะอู้ดุดันมาก เขาบอกเขารวมทีเดียวเลย ดุกว่าเดิมอีก เป็นไม้เดียวรวมกันเลยนะคะ เทคโนโลยีใหม่ มีอะไรบ้างนะแหวน
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูรีวิวเปรียบเทียบกับไม้รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดเข้ามาดูนะคะ ได้ที่ member ของพวกเรานะคะ สามารถสมัครมาเป็น member ได้เลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟ แล้วก็รวมถึงเลี้ยงข้าวขาหมูพี่เปอร์ด้วยนะคะอู้อยากรู้มากเลย ถ้าสมมุติว่าจะซื้อตัว 90 นิ้วเนี่ยเปรียบเทียบกับตัว 88 D Pro เป็นยังไง หรือว่าค่ายอื่นเป็นยังไงนะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ มาและสำหรับวันนี้นะคะแหวนก็ขอพูดถึงตัว 90 นิ้วก่อนเลยละกันเนาะที่เกริ่นกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าตัวเนี้ยมันเกิดจากการรวมพลังของไทเกอร์และดากอนเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะคะ บางคนบอกว่าชอบไทเกอร์ตีง่ายกว่าดากอนเพราะดากอนหัวจะหนักกว่าตัวสีฟ้าเนี่ยตัวนี้นะคะดากอนตัวเนี้ยเป็นไม้เก่าของโลเกนยูนะคะซึ่งตัวเนี้ยเป็นของตัวเก่าที่คริสตี้ตอนที่เขาอยู่ลินนิกนะเขาใช้ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้
พอเปลี่ยนมาใหม่นะคะ
มารวมกันซะเลย
มารวมพลังกันเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นไทเกอร์ดากอนรวมกันไม่รู้เป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่า 90 นิ้ว
เหลือโลคนยูคนเดียวไงเลยรวมเลยให้ไม้เดียว
อ๋อรวม <laughs> ก็พี่เปอร์บอกว่าตัวนี้วัตนาเบ้เขาก็เอามาลองแล้วนะคะ แต่ว่าตอนแข่งรายการแรกหลังจากที่ได้ลองไปแล้วเขาก็ยังใช้ตัวฮาปเทค 9000 อยู่นะคะในมือของแหวนตอนนี้ถืออยู่นะคะ ก็เป็นไม้น้ำหนัก 4U นะคะ ตัว 90 นิ้ว ซึ่งตัวนี้มีทั้ง 3U 4U แล้วก็ 5U นะคะ โดยที่รุ่นเก่าตัว Tiger Dragon จะไม่มี 5U นะคะ อันนี้ก็เอาใจคนที่อยากได้
สายบุก
สายบุกแล้วก็ขอน้ำหนักเบาลงหน่อยนะคะ ก็จะได้เหมือนแบบตีได้สบายขึ้นนะคะ ตัว 90 นิ้วมีอะไรที่แตกต่างจากตัวเดิมไปบ้างนะคะ มาไล่ที่ตัว frame เลยนะคะ เห็นอย่างแรกเลยสัญลักษณ์สายฟ้าฟาดนะคะ ซึ่งตัวเก่ามีไหม
มี แต่ว่ามันไม่ใช่สัญลักษณ์สายฟ้าฟาด คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากที่มันจะบอกว่ามันไวเป็น speed มันคือจุดกึ่งกลางนะ เวลาเขาขึ้นเอ็นเขาจะได้รู้ไงว่าตรงนี้คือเป็นเส้นตรงกลาง
แล้วความสำคัญของมันมากกว่านั้นก็คือว่ามันเป็นไม้บุกที่มันยังได้ speed ดีอยู่ความหมายของตัวนี้นะคะ
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีๆมา paint เองนะพี่เปอร์
เขามีความหมาย
paint เองหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ นี่คือความหมายอันแรกนะคะ มาถัดมาดูเรื่องของตัวสีสัน
ดูตะไคร่
สีสันก่อนนะคะ
สีสัน
สีสันบางคนบอกชอบมากนะคะ เป็นสีส้มน้ำเงินนะคะ ตัดกันเหมือนว่า
นี่ไง รวมกันไงเขาเอามารวมกันไหม
จริง
บอก
จริงพอมารวมร่างกันปุ๊บก็กลายเป็นสีนี้ แล้วก็ตัวคำว่า AXFORCE เนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินเงินเขาเรียกว่าสีอะไรทองแดงเรียกว่าสีทองแดงสวยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สำหรับคะแนนความสวยอันนี้ก็ให้แบบ 9 เต็ม
สวยแหละ
10 เลยนะคะแล้วก็มาที่เทคโนโลยีของตัวเฟรมตัวนี้บ้างนะคะ ตัวเก่าเขาจะมี HDF ในการที่จะทำให้ตัวเฟรมเนี่ยมันตีแล้วมันไม่สะเทือนเนาะมันก็จะนุ่มอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวใหม่ก็มีการอัปเกรดวัสดุขึ้นมานะคะ โดยใช้ตัว HDF นะคะผสมกับตัวนี่ Polymer Energy ตัวนี้นะคะที่เอามารวมกันข้อดีของมันก็คือการตลาดเนาะ โอ้โห
<laughs>
มันจะทำให้ตัวเฟรมเนี่ยนุ่มเข้าไปอีกนะคะ มีวัสดุอะไรที่อัปเกรดขึ้นมา เราก็แบบทาสการตลาดอะเนาะ เฮ้ย มันเป็นยังไงนะ
แน่นอนต้องลองสักหน่อย
มันเป็นยังไงนะ ใช่ไหมคะ โอ้โห พี่เปอร์บอกยังไม่หมดนะติงยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
มันมี energy return ด้วยนะคะ
มี energy return
แปลว่าเวลาที่
เราตีปุ๊บเราได้แรงมากขึ้น พี่เปอร์บอกว่าเวลาที่มัน energy return เนี่ยพอตีปุ๊บเนี่ยปกติมันซับ คือซับแรงก็คือซับแรงแรงหายไปเลย ถูกดูดไปกับโฟมอะไรก็ว่าไปแต่คราวนี้ไม่ มันปล่อยคืนไงเขาบอก return ก็คือจะส่งแรงให้ได้มากขึ้น
ซึ่งฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ต้องเชื่อเรา เพราะว่าเราเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนว่าแบบ
ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เราอะแรงที่มันจะ return เนี่ยถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่า วัสดุมันใส่มาแบบเต็มเอียดเลยนะคะมาถึงตัวเฟรมยังไม่ไปไหนนะคะ รูตาไก่มาให้ดูตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวเก่าเห็นไหมตรงตัวเก่าเนี่ยมันจะมีจำนวนรูตาไก่ทั้งหมด
นี่ดูตรงนี้ขอบขอบ
70 72 ตัวใหม่จะเป็น 76ใกล้ๆที่มันอยู่ใกล้ๆขอบเฟรมมันจะใกล้กันมากเห็นปะ
ขอบขอบเนี่ยมันจะเห็นชัดเลย ตัวนี้เขาก็เลยนี่แหละขยายมันขึ้นมาหน่อยด้วยการที่ทำรูตาไก่ให้มันชิดขอบมากขึ้นแล้วก็
เพิ่มขึ้นมา ค่ะยังไม่หมดค่ะเทคโนโลยียังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
มวลสาร7ป่าช้านะคะของพี่เปอร์นะคะ
รอบนี้มาเป็น10 อ่ะ
<laughs> พี่เปอร์บอกว่าตัวก้านอันเนี้ยไม่พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวก้านตัวเนี้ยก็จะ คล้ายๆกับก้านตัวไทเกอร์ตัวเก่าอยู่นะ แต่ว่าความเป็นมวลสารนะคะ ของใหม่มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ตัวนี้ใช้เป็นตัว Stabilize Elastic Shaft ตัวนี้ที่อยู่ในก้านก็คือเคยเห็นก้านใช่ไหมมันก็จะฉีดโฟมเข้าไปเวลาที่แรงดีดอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ก้านมันคืนตัวได้ไวแล้วมันนุ่มขึ้น ตัวเก่าไทเกอร์ก็มีเหมือนกัน
นี้มัน
ยังไม่หมดนะคะ
นี่ค่ะ
ตัวใหม่อันนี้ก้าน 6.4 มิลนะคะ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวเก่าตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวนี้ 6.2 ก็ขยับก้านขึ้นมาให้มัน
อ๋อ
ถ้าบางคนบอกว่าตีก้านเล็กแล้วมันรู้สึกว่า
ไม่แน่นไม่แน่น
มัน ไม่แน่นน่ะ ความตึงก็รับได้เท่าๆเดิมนะคะ ก็คือ 30 ปอนด์เนาะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมันไม่รู้เป็นอะไร
อันนี้น่าจะ
เขาน่าจะอยากให้เราดูข้างในนะคะว่า ตรงด้ามตรงเขาเรียกว่ากรวยมัน
อันนี้น่าจะเป็น
พลาสติกที่แข็งแรง
พี่เปอร์บอกว่าสีสันมันยังน้อยไปนะคะพี่เปอร์ก็เลยขอ ขอ
อ๋อ
เขี่ยสีมันออกนิดนึงนะคะ
เราจะได้เห็นนะคะเผื่อใครอยากเห็นกรวย
ตัวนี้ก็ขึ้นความตึงถึง 30 ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาประมาณสัก 27 ปอนด์นะคะแล้วก็เป็น
โอ้
เอ็น Li-Ning number one นะคะ ตัวนี้ 0.65 นะคะ ก็เดี๋ยวถึงเวลาละ
ดี อันนี้ตัวใหม่นะคะ feeling แรกก็มันหนักนะ ตอนที่ดาดมันรู้สึกเหมือนจะช้า แต่ว่าลูกมันก็ออกไปไวกว่าที่คิดไว้ปกติถ้าไม้หัวหนักขนาดนี้จะรู้สึกว่าดาดแล้วมันแบบมันช้าไปเลยแล้วลูกวิถีมันค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นเขาเรียกไงรุ่น control ตัวท็อปอย่างเช่น Arc 11 Pro หรือ Arc 7อะผลใกล้เคียงแต่ feeling ตัว Arc อะจะดีกว่า
และเมื่อกี้นะคะเราก็ไปทดลองกันมาแล้วเนาะทั้งตัวเก่านะคะตัว Tiger Dragon แล้วก็ตัว 90 New นะคะบอกได้เลยว่าไม่ใช่ไม้ที่ตีง่ายทั้งหมดนี้รวมถึงตัว 900 Max Sun นะคะสำหรับคนที่เป็นมือสมัครเล่นทั่วไปเนาะที่แบบยังไม่ได้มีความแข็งแรงมากนักนะคะก็บอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ยคือก้านมันจะเป็นก้านที่กลางค่อนจะไปแข็งอะตัวเนี้ยก็เรียกได้ว่าคือเกือบแข็งอะนะคะตัว 90 นิว แล้วก็ feeling แรกหลังจากที่เอาไปดาดนะคะบอกได้เลยว่าเมื่อยมากอันนี้ 4U นะเมื่อยมากปกติก็เป็นคนที่ตีไม้ 4U เนาะแต่เราตีไม้แบบสาย speed นะคะ
หัวเบาหัวเบา
พอมาตีอันเนี้ยล้าแบบคือมันดาดดีนะมันเป็นไม้ที่ดาดดีพอๆกับแบบ Arc 11 Pro อะที่แบบลูกดาดอะไรอย่างเงี้ยคือดีอันนี้ก็ดีเหมือนกันแล้วนุ่มด้วย
คิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้ก็บอกเหมือนกันตอนรีวิวไปเมื่อกี้บอกว่าลูกดาดจะไม่แพ้กับพวกสาย
ดีแล้วนุ่ม
speed สาย control อย่าง Arc 7 Arc 11 ที่พูดไปเลยนะ
ก้านแน่นก้านไม่ยวบเลย
คือปกติถ้าไม้หัวหนักอะเวลาเหวี่ยงลูกดาดมันจะรู้สึกว่าช้า อันเนี้ยโอเคโอเค
ค่ะ
แต่ว่ามันเหมือนที่แหวนบอกมันไม่ใช่ไม้ที่ทุกคนจะตีได้นะคะ
ค่ะอันนี้วัด balance point มาให้แล้วนะคะไม่ได้แกะ grip นะพัน grip แค่หนึ่งทบนะคะแล้วก็ขึ้นเอ็นแล้วนะคะ balance point อยู่ที่300 มิลนะคะก็คือ30 เซนนะคะก็ตกเป็นไม้หัวหนักนั่นแหละนะคะซึ่งเมื่อเทียบกับตัว 900 Max Sun จะอยู่ที่ 295 หนักขึ้นมากว่า Maxsun นิดเดียวเองนะคะ ลูกบุกเนี่ยปกติแหวนก็เป็นคนที่ไม่ได้ตบจิกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพอมาใช้ไม้นี้คิดว่าหัวมันหนักแล้วมันจะทำให้เหมือนกับวิถีมันพุ่งลงใช่ไหม แต่เมื่อกี้คือพอไปใช้รู้สึกว่าไม้มันเป็นภาระกับตัวนะคะ ก็คือว่าความแข็งแรงมันไม่ถึงกับตัวไม้ เอาแค่แบบจะยกขึ้นมาตีอีกวงหนึ่งอะยังรู้สึกว่าแบบเหมือนคนชักดาบแล้วดาบมันไม่ออกอะ <laughs> เข้าใจไหมอะ
ใช่ใช่นึกออกแหละเพราะว่าด้วยน้ำหนักไม้มันเยอะไงแล้วแหวนชินกับตัว700คือมันเบา
เข้าใจปะ อืม อืม
มันดึงง่ายไปทั้งหมดทั้งด้ามเลยนะแต่จริงๆอะที่ลองมาทั้ง3ตัวเก่าและใหม่ไม่ได้มีอะไรที่ตีง่ายเลยนะคะตัวใหม่ถามว่าความแตกต่างกับเก่าเป็นยังไงนะลอง2ตัวนี้ตียากทั้ง2ตัวแต่ว่าถ้าให้เลือกไม้ที่เข้าวงแล้วกันนะแต่ละคนวงไม่เหมือนกันเนาะตัวสีฟ้าดราก้อนก็คือจะเข้ากับวงมากกว่าตัวไทเกอร์นะคะซึ่งในทีมงานเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบดราก้อนกันเขาชอบไทเกอร์มากกว่าแต่มันก็แล้วแต่คนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวใหม่ถามว่า
อืม
feeling มันเป็นยังไงตัวใหม่ก็คือนุ่มหนักแน่นเป็นไม้ที่ไม่แข็งอ่ะไม้สายบุกหัวหนักก้านแข็งที่ไม่กระด้างคือไม่ได้แบบรู้สึกสะเทือนนะคะแต่ว่าถามว่าตีได้ทั้งเกมไหมคือถ้าสำหรับเราผู้หญิงก็ตีไม่ไหวก็ตีไม่ไหวทั้งเกมนะคะเอาไปตีได้นิดหน่อยแหละแต่ว่าลูก speed คือเราไม่ได้มีกล้ามเนื้อข้อมือที่มันแข็งแรงมากที่จะแบบเร่งได้ทั้งเกมก็เป็นไม้ที่ถ้าสมมุติใครแข็งแรงผู้ชายที่เป็นสายบุกอยู่แล้วถามว่ามี2ไม้นี้อยากจะอัปเกรดมาดีไหมก็ได้นะก็ได้มันจะให้ความรู้สึกที่มันแน่นนุ่มมากกว่านะคะอาจจะดาดง่ายกว่าประหยัดแรงขึ้นนิดนึงก็โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นไม้ที่สำหรับสายบุกจ๋าๆก็น่าจะชอบเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ
สำหรับใครที่ถามว่าตัว Blade X 900 Maxsun นะคะกับตัว 90 นิ้วนะคะแตกต่างกันเยอะไหมถ้าลูกดาดอาจจะใกล้ๆเคียงกันเพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นไม้บุกที่ดาดค่อนข้างดีนะคะแต่ถ้าเรื่องของการถ้าเป็นน้ำหนักโดยภาพรวมทั้งหมดอะจะรู้สึกว่าเวลาถือตัว Maxsun อะสบายมากกว่าสบายแขนมากกว่าคือจริงๆน้ำหนักมันก็ 4U เท่ากันนะคะแต่รู้สึกว่าจะตีตัว Maxsun สบายกว่าแล้วก็ถ้าลูกรับก็จะค่อนข้างถ้าตัวนี้จะเรียกว่าหน้าไม้ไวกว่าเนาะแต่ก็ไม่ได้ไวแบบแตกต่างกันมากขนาดนั้นนะคะด้วยความที่แบบตัวนี้มันก็จะมีน้ำหนักของตัวไม้อยู่เหมือนกันเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นลูกบุกล่ะเป็นยังไงนะคะลูกบุกก็ทั้งสองตัวนี้อาจจะได้ถ้าคนที่มีแรงนะในวงเล็บคนที่มีแรงก่อนอาจจะชอบรู้สึกว่าตีตัว90นิ้วแล้วรู้สึกมันกว่าตัว Maxsun แต่ถ้าสำหรับแหวนอะแรงมันอยู่ประมาณนี้ตี2ตัวนี้มันไม่รู้สึกว่าโอ้มันต่างขนาดนั้นพี่เปิ้ลรู้สึกว่าไม่ต่างเนาะแต่พี่เปิ้ลบอกว่าเห็นแหวนตี90นิ้วรู้สึกสงสาร
<laughs> ถ้าเทียบลูกบุกนะลูกบุกระหว่าง Maxsun กับตัว90 นิ้วนี่นะความรู้สึกความพุ่งอ่ะไอตัวเนี้ยลูกจะไปเร็วกว่านะคะแต่ความหนักแน่นรู้สึกว่า90มันจะปุ้งแน่นกว่า
เอาในมุมคนตบ
ในมุมคนตบนะก็จะรู้สึกว่าตัวเนี้ยลูกมันลงเร็วกว่าหมายความว่าตอนที่เราจังหวะเราตีลูกนะคะหัวไม้มันลงแบบปุ๊บอย่างเงี้ยเร็วต่อความหนักแน่นนะไม่เท่าตัว90 นิ้ว90 นิ้วคือปุ้งแน่นอย่างนี้เลยอ่ะมันแล้วแต่คนชอบถ้าใครเป็นสาย
ค่ะ ค่ะ
speed แล้วอยากจะแบบได้น้ำหนักก็อาจจะตัวนี้แต่ถ้าชอบตบหนักๆเอามัน 90 นิ้วแบบที่แหวนบอกเลย
90 นิ้ว ค่ะโอเคไม้นี้เหมาะกับใครนะคะก็บอกเลยว่าหนึ่งเลยเนี่ยต้องเป็นผู้ชายหรือถ้าผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงแบบนักกีฬาถึงจะรีดประสิทธิภาพของมันได้อย่างเต็มที่เนาะอันนี้คือ 4U นะคะแต่ถ้าสมมติเป็นแหวนเป็นซันนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแหวนตีไม่ไหว 4U นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบไม้บุกเนาะชอบบุกชอบเล่นลูกหลังหรือว่าคนที่แบบตีเดี่ยวจริงๆตัวนี้ก็น่าจะแบบเหมาะเลยนะคะถ้าใครที่มีตัวเก่าอยู่แล้ว Tiger Dragon หรือ Maxsun รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมเพื่อจะมาซื้อตัวใหม่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบของเงินในกระเป๋าแต่ถามว่าประสิทธิภาพทั้ง2อันน่ะมันอาจจะแบบว่ามันอาจจะต่างกันบวกลบนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้ก็จัดนะคะประหยัดทำไมนะคะ มีคนถามพี่เปอร์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะลองให้เรียงลำดับลูกบุกแม็กซันไทเกอร์แล้วก็คือมันต่างกันเล็กๆน้อยๆคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราวงสวิงเหมือนที่พี่ติงบอกนะคะแล้วเราเนี่ยเหมาะกับไม้ไหนว่าถ้าปรับตัวได้เหมือนคิดว่าก็สามารถคุ้นชินกับไม้ตัวนั้นได้เหมือนกันนะคะและมาถึงตรงนี้คงมีคนที่อยากรู้หลายคนว่า 4U กับ 5U หูแตกต่างกันเยอะหรือเปล่าแล้วเราควรจะซื้อน้ำหนักแบบไหนกันแน่นะคะ 4U หรือ 5U ดีในมือแหวนนะคะก็มีทั้ง2น้ำหนักเลยนะคะแต่ว่า 3U ไม่มีนะคะเพราะว่าตีไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า2ตัวนี้นะคะแตกต่างกันยังไงบ้างและแตกต่างกันมากหรือเปล่าว่าแต่ละตัวเหมาะกับใครนะคะใครอยากจะให้เทียบกับตัวไม้ไหนนะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อในคลิป member ของเรานะคะก็จะมาพูดคุยหลากหลายไม้เลยนะคะเดี๋ยวมาเทียบกันให้สำหรับเป็นข้อมูลใครที่อยากจะกำลังตัดสินใจซื้อนะคะตัวเลขราคายังไม่ได้คลอดออกมาว่าราคาตัวนี้ขายที่เท่าไหร่แต่คิดว่าก็น่าจะมี 6,000 บวกๆเนาะถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปรีวิวด้วยนะคะ